ถอยก็ถอยถอยจากตัวถอยเองให้เต็มที่ถ้าถอยก็ถอยจากตัวถอยเองนะให้เต็มที่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็ต้องเต็มที่เรื่อยๆมันจะได้ล้างไอ้ตัวทรงอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่ธรรมดาอยู่ไอ้นี่กับภพภูมิเท่านั้นแหละ มันจะได้สลายพวกนี้ไปด้วย มันจะได้ไม่ใช่อะไรในอะไรจริงๆไอ้ตัวนิ่งอยู่นี่ก็ยังอะไรในนิ่งอยู่ไอ้ตัวเฉยอยู่ก็ยังอะไรในเฉยอยู่
There is still self in that stillness, that indifference.
มันยังอะไรในอะไรอยู่ไหมลูก
It's still something
นะไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ต้องเต็มที่
grasping and not
มันจะสลายหมดไอ้ตัวอะไรในนิ่งไม่นิ่งอะไรในเฉยไม่เฉยอะไรในธรรมดาไม่ธรรมดาก็สลายหมด
being normal all the time.
อะไรในนิ่งไม่นิ่งก็สลายหมดอะไรในธรรมดาไม่ธรรมดาก็สลายหมดเลย อะไรอะไรเนี่ยสลายตัวอะไร
Having something to do with something, we will dissolve altogether.
ถอยก็ถอยมันทั้งถอยทั้งไม่ถอยแหละ
From both step back,
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้เต็มที่เรื่อยๆเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันให้เต็มที่เรื่อยๆ
in both grasping and not essence of enlightenment for one another, on and on.
มันต้องล้างไปเลยไอ้ตัวอะไรในนิ่งไม่นิ่งอะไรในเฉยไม่เฉยล้างไปเลย
In that stillness,
สลายไปเลยยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่
so there is no more realm of existence.
อะไรในไม่ไม่ไม่
Still having
อะไรในเอาไม่เอาสลายเลย
and not
อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวสลายเลย
something in relating, not
ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวให้เต็มที่หน่อย
both relating
มันจะได้สลายตัวอะไรในเกี่ยวอะไรในไม่เกี่ยว
anything that is still in that relating, not relating.
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูกมันจะได้สลายตัวอะไรในเอาอะไรในไม่เอาสลายเลย
Anything in grasping and not grasping.
มันไม่ได้มีเยอะหรอกเพราะนิดเดียวก็ต้องล้างทิ้งตรงนิดเนี่ยนิดก็ต้องอย่าให้เหลือตรงนิดเนี่ยหน่อยก็อย่าให้เหลือตรงหน่อยนึง ประโยคเดียวก็อย่าให้เหลือประโยคเดียวอ่ะประโยคที่มันล้างประโยคเองประโยคที่สลายประโยคเองประโยคที่มันไม่เอากันในประโยคเอง แม้แต่ประโยคเดียวก็อย่าให้เหลือถ้าเหลือก็เป็นภพเป็นภูมิทันทีเป็นสังสารวัฏทันทีประโยคเดียวอ่ะ
That dissolve itself.
ทุกอย่างมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามันเอามาเอาไม่ได้
And not grasping cannot grasp.
ประโยคเดียวก็เอามาเอาไม่ได้ลูกมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาประโยคเดียวมันก็เอามาเอาไม่ได้
Grasping and not grasping. So not even one thing
แม้ไม่ก็ยังต้องทิ้งไม่เลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
still have to cut something itself, cut this, cut and cut.
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่
Anything in touch or not touch.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ไปเลย
Isn't anything in that touch or not touch? Make that conclusion.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ไปเลย
Nothing in that touch or not touch.
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Not satisfied both
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
touch both touch
แต่อย่างนี้มันจะคลายช่วยกันหลุดช่วยกันตลอด
Can release the release for one another.
ให้มันเต็มที่หน่อย
Hãy cho nhau tuyệt đối.
เปิดหูเปิดตาเปิดมือ เปิดไม้ให้มันเต็ม
Mở mắt, mở tai,
ที่หน่อย
mở tay,
ลูก
hãy cho nhau tuyệt đối.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเรียกว่า จบให้จบตัว
Không cả không cả không không cùng với nhau.
จบให้กันดีๆ
Gọi là kết thúc
จบตัวจบ ช่วยกันดีๆ
cái kết thúc giúp nhau thật tốt.
เดี๋ยวอนุภาพจะดับล้างไปด้วย กันเอง
Anupap và rồi nó sẽ tự đi dập tắt rửa.
The power of
ให้เต็มที่ หน่อย
Hãy cho tuyệt đối.
เอาใส่ตัวเองมาเยอะแล้วไง
Đã lấy dùng cho bản thân nhiều rồi.
เอา ออกให้สักทีที่
Hãy cho luôn đi.
Enough for yourself, not giving.
ทุกขณะคือการให้ไปเลย ลูก
Mọi khoảnh khắc tức là sự cho đi luôn.
จบให้จบให้ จบให้
Kết thúc cho, kết thúc cho, kết thúc cho, kết thúc cái kết thúc cho luôn.
จบตัวจบให้ เลย
For one another, for
ใครช่วยหรือช่วยไปด้วยกันเลย ทุกอย่าง
Giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau luôn mọi thứ.
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้ว ไม่ใช่เรื่องส่วน
Nó không phải là chuyện riêng.
รวมล้างมันให้หมดทั้งส่วนตัวส่วน รวม
Nó kết luận, kết thúc cho hết cả chuyện riêng lẫn chuyện chung.
ส่วนตัวก็สังสารวัฏส่วนรวมก็สังสารวัฏทั้งนั้นแหละ
Chuyện riêng thì cũng luân hồi mà chuyện chung thì cũng luân hồi hết.
ไม่ต้องอนุรักษ์นิยม
Không cần phải giữ gìn.
ส่วนตัวก็สังสารวัฏทั้งนั้นส่วนรวมก็สังสาร วัฏทั้งนั้นแหละ
Phần riêng thì cũng là luân hồi đấy, phần chung thì cũng luân hồi đấy, rửa cho hết cả phần riêng lẫn phần chung.
ล้างมัน ทั้งหมดแหละทั้ง ส่วนตัวส่วนรวม จบตัวจบช่วยกันไปเลยทุก สิ่งทุกอย่าง
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn mọi thứ.
ลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
Không cả không cả không không đi cùng nhau.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
Không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan đi cùng nhau.
เรื่อง ส่วนตัวเรื่อง ส่วนรวมจบช่วยกันให้หมด
Kết thúc cả chuyện riêng, kết thúc cả chuyện chung, kết thúc hết.
อย่ามัวแต่ส่วนตัวอย่ามัวแต่ส่วนรวม สังสารวัฏทั้งนั้น
Đừng mải mê chuyện riêng, đừng mải mê chuyện chung, đều là luân hồi hết đấy.
แหละ
Both are samsara.
จบช่วยกันอย่างเดียวทุก อย่าง ลูก
Kết thúc giúp nhau duy nhất mọi thứ.
จบตัวจบช่วยกัน อย่าง เดียวยุติ
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau duy nhất.
ตัวยุติช่วยกันอย่างเดียว
Dừng cái dừng giúp nhau duy nhất.
For everything.
ทำไมไหม้แล้วมันยุ่งนะ
Nếu không không thì nó vấn đề.
ไหม้มัน ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
Không cả không cả không không đi cùng nhau.
หมดทั้ง ตัวยุ่งหมดทั้งตัวไม่ยุ่ง
Hết cả cái rắc rối, hết cả cái không rắc rối.
And what is not made.
ให้มันไม่มีขอบเขตไปเลย
Hãy để nó không có giới hạn hay luôn.
ไม่ แค่นี้ไม่แค่นั้นอ่ะไม่กันแบบ ไม่มีขอบเขต
Không giới hạn này, giới hạn nọ.
เนี่ย
Không cho cách không có giới hạn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยกันแบบไม่มีขอบเขต
Không lấy cả lấy cả không lấy theo cách không có giới hạn.
ไม่กัน ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยกันแบบไม่มีขอบเขต
Không cả không cả không không theo cách không có giới hạn.
ไม่ เอากันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยกันแบบไม่มีขอบเขต
Không lấy cả lấy cả không lấy theo cách không có giới hạn.
นั่นแหละมันจึงจะไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาจริงๆถ้ามันยังแค่
Như thế thì mới không lấy cả lấy cả không lấy thật sự.
นี้แค่นั้นอยู่มันก็ยังเอายังไม่เอาอยู่มันยังมีขอบเขตอยู่
Nếu mà vẫn còn lấy không lấy nó vẫn còn có giới hạn.
ไม่เอา กันทั้งเอาทั้งไม่เอาแหละแบบ ไม่มีขอบเขต
Không lấy cả lấy cả không lấy theo cách không có giới hạn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยแบบไม่มีขอบเขต
Không cả không cả không không cùng với nhau luôn theo cách không có giới hạn.
ไม่กันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตไปสิ
Không cả không cả không không theo cách không có giới hạn luôn đi.
มาแค่นี้แค่นั้นให้มันอั้นทำไมเล่า แค่นี้แค่นั้น
Đi giới hạn này giới hạn nọ để mà tắc nghẽn làm gì?
ให้มันเหนื่อยทำไม จะมาแค่นี้แค่นั้นให้ มันตีบมันตันทำไมล่ะ
Để mà đi giới hạn này giới hạn nọ để mà tắc nghẽn làm gì?
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบไม่มี ขอบเขตไป
Không lấy cả lấy cả không lấy theo cách không có giới hạn luôn.
ให้เรื่อยๆให้ ไปเรื่อยๆสรุปให้ไปเรื่อยๆจบให้ไปเรื่อยๆ
Cho đi liên tục, cho đi liên tục, cho đi liên tục, kết thúc cho liên tục,
สรุปให้ไปเรื่อยๆจบให้ไปเรื่อยๆ
kết thúc cho liên tục, kết thúc cho liên tục.
อย่าบอกว่าไม่มีงานทำนะ
Đừng có nói là không có công việc làm ấy.
สรุปให้ไปเรื่อยๆนั่น แหละงาน
Kết luận cho liên tục, đấy là công việc.
จบให้ไปเรื่อยๆจบช่วยไป เรื่อยนั่นแหละงานโปรด
Kết thúc cho liên tục, kết thúc giúp liên tục, đấy là công việc.
อย่าบอกว่าตกงานอย่าบอกว่า ไม่มีงานทำ
Đừng có nói là thất nghiệp, đừng có nói là không có việc làm.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันแบบไม่มีขอบเขต
Không cả không cả không không cùng nhau theo cách không có giới hạn.
ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้น
Không giới hạn này, không giới hạn nọ,
ไม่แค่ไหน ไม่แค่อะไร
không giới hạn nào, không giới hạn cái gì.
แบบไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Theo cách không có giới hạn cùng với nhau luôn.
เรียกว่ามหากรุณา
Đấy gọi là đại từ bi.
แบบไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน เลยทุกอย่าง
Theo cách không có giới hạn cùng với nhau luôn mọi thứ, gọi là đại từ bi.
แบบมหากรุณา เปิดให้เต็มที่ไว้อย่าง น้อยๆเลยก็ต้องเปิดให้มันเต็มที่อินทรีย
Mở ra hoàn toàn. Hãy mở nó ra hoàn toàn.
ตนะ อินทรียตนะเปิดให้เต็ม
Căn
ที่
giác quan hãy mở hoàn toàn.
นอกในอย่าง น้อยๆเลย
Ngoài trong, mở ra luôn.
มาแค่นี้แค่นั้นนี่มันคับแคบอยู่ทำไม
Đi giới hạn này giới hạn nọ để cho nó hạn hẹp là gì?
เปิดให้มันเต็มที่เปิดไป แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Mở nó ra hoàn toàn.
ลูก
Mở theo cách không lấy cả lấy cả không lấy.
เปิดไป แบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่น แหละ
Mở theo cách không cả không cả không không cùng nhau.
มันเต็ม ที่ มันจะไล่ร่องรอยล้าง กันไปเรื่อย
Với giác quan,
ๆว่างล้างกันไปเรื่อยๆดับล้างกันไปเรื่อยๆ
nó sẽ vắng dấu vết rửa đi liên tục. Nó sẽ dập tắt rửa đi liên tục. Nó sẽ dập tắt rửa đi liên tục.
มหากรุณา
Đại từ bi.
ล้างทั้งส่วนตัวล้างทั้งส่วน รวมจบช่วย
Rửa cả phần riêng, rửa cả phần chung.
ทั้งส่วนรวมส่วนตัว
Kết thúc cả riêng, kết thúc cả chung.
เปิดให้เต็มที่ไว้ ลูก
Mở nó ra tuyệt đối vào.
เวลาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ย
Khi mà không cả không cả không không,
มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปด้วย
như thế thì không có giới hạn cùng nữa.
เวลาที่ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปด้วย
Khi mà không cả không cả không không, như thế thì không có giới hạn cùng nữa.
เปิด ให้เต็มที่เอา ไว้ แบบเป็นผู้ให้นั่นแหละแบบเป็นผู้ให้
Theo cách là người cho, theo cách là người cho.
เปิดแบบเป็นผู้ให้
Mở theo cách là người cho.
เปิดแบบผู้ให้
Mở theo kiểu là người cho.
ไม่ใช่เปิดเพื่อทัศนาจร
Chứ không phải mở nhằm để
เปิดแบบผู้ให้
ngắm nghía, mở là người cho.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละมันจะได้ไม่มีขอบเขตไป
Không cả không cả không không đi cùng nhau, theo cách không có giới hạn cùng nhau.
ด้วยกัน เปิดเต็มที่แล้วเนี่ย เปิดให้กันเต็มที่แล้วเวลาที่ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ย
Khi mà mở tuyệt đối rồi, khi mà không cả không cả không không,
มันจะได้ ไปแบบไม่มีขอบเขตไป ด้วย
như thế thì sẽ đi theo cách không có giới hạn cùng nữa.
ไปเลยไปแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนั่นแหละ
Đi luôn, đi theo cách không vô tận vô biên luôn.
เปิดให้เต็มที่ไว้มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน
Mở ra tuyệt đối theo cách không có giới hạn cùng nhau.
ขอบเขตมันเยอะนะแต่ละคนเนี่ย
Cái ranh giới nó nhiều mỗi một người.
นะ ขอบจักรวาลอย่างเงี้ย
Ranh giới ở trong cái vũ trụ,
ขอบรู้ขอบเห็นขอบเขตมันเยอะนะแต่ละ
ranh giới thấy, ranh giới biết, ranh giới nó nhiều.
คนเนี่ย ขอบทางอุปทาน
Ranh giới của ảo tưởng vướng mắc.
ตัวกำหนด ทำเอากรรมกำหนดเอาตัวกำหนด
Cái xác định,
เกิดขอบเขตขึ้นมามหาศาลรูปเสียง
cái xác định lấy cái xác định,
กลิ่นรสสัมผัส
nó vô số nhiều.
ก็ไปอยู่แค่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอย่างนั้นน่ะ
Và rồi nó cứ giới hạn phát thanh mùi vị tiếp xúc như thế.
เปิด ให้เต็มที่ สิ เปิดไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น แหละไหม้มัน
Mở theo cách không cả không cả không không,
ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แบบเปิด
không theo cách cả không cả không không theo cách mở,
แล้วมันก็จะไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน
và rồi sẽ không có giới hạn cùng nhau.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau.
มันก็จะแบบไม่มีขอบเขตไปเอง
Nó sẽ tự theo cách không có giới hạn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเอง
Nó sẽ tự vô tận vô biên.
แต่ถ้ายังเกี่ยวยังไม่เกี่ยว อยู่ มันก็ยังมีที่สุดมีที่
Nhưng nếu vẫn còn liên quan,
ประมาณอยู่
vẫn còn không liên quan, thì không thể nào mà vô tận vô biên được đâu.
มันไม่ เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนะมันก็ไม่มี
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan cùng nhau, nó sẽ tự vô tận vô biên.
ที่สุดไม่มี ประมาณไปเอง มหากรุณา อนุภาพเป็นการดับล้างว่างล้างมันจะ ไม่มีที่สุด
Anubhav của sự dập tắt rửa trống không diệt, nó sẽ tự vô tận vô biên.
ไม่มีประมาณ เอง อย่าไปอยู่แค่ไม่อย่ามาอยู่แค่ ไม่ไม่ไม่
Đừng đi giới hạn không, đừng đi giới hạn không không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ทุก อย่าง
Không cả không cả không không mọi thứ.
แล้วมันจะไม่มีที่สุดไม่มีประมาณโดยดับล้างว่างล้างไปเอง
Rồi nó sẽ là vô tận vô biên bằng dập tắt rửa trống không rửa tự động.
มันจะไม่มีที่สุดไม่มีประมาณโดยการจบช่วยกันไปเอง
Rồi nó sẽ là vô tận vô biên bằng sự kết thúc giúp nhau tự động.
ไม่ใช่มีตัวรู้ตัวเห็นสัมผัส
Không phải chỉ có mỗi cái thấy cái biết tiếp xúc,
มีแต่ตัวจะเจาะจะแจ๊ะอะไร
chỉ có mỗi cái tọc mạch cái gì.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่สิอย่าไปอยู่ แค่ไม่ไม่ไม่
Không cả không cả không không đi, đừng giới hạn không không,
ล้าง ทิ้งมันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
rửa vứt đi cả không cả không không.
แล้วมันจะไม่มีขอบเขตไปเองไม่มี ที่สุดไม่มี
Rồi nó sẽ tự không có giới hạn, nó sẽ tự vô tận vô biên trong sự kết thúc giúp luân hồi.
ประมาณไปเองใน การจบช่วย สังสารวัฏ อย่าไปอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ เกี่ยวมันทั้ง
Đừng giới hạn ở liên quan không liên quan,
เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนั่นแหละ
không liên quan cả liên quan cả không liên quan ấy.
แล้วมันก็ไม่มีขอบเขตไปเอง
Rồi nó sẽ tự không có giới hạn,
ไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณไปเอง
nó sẽ tự vô tận vô biên.
เกี่ยวทีหนึ่งมันก็มีขอบมีเขตที่หนึ่ง
Liên quan một lần thì nó có ranh giới giới hạn một lần.
ไม่เกี่ยวที่หนึ่งมัน ก็ยังมีขอบ มีเขตอยู่ตรงไม่เกี่ยว ล้างทิ้งมันทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวนั่นแหละ สลายทิ้ง มันทั้งเกี่ยวไม่
Rửa bỏ đi cả liên quan cả không liên quan.
เกี่ยว ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปแบบไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนั่น แหละ
Vô tận vô biên theo cách không liên quan cả liên quan cả không liên quan ấy.
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนั่นแหละ
Không có giới hạn theo cách không liên quan cả liên quan cả không liên quan ấy.
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
Không có giới hạn theo cách không cả không cả không không.
แต่ไปอยู่แค่ไม่แค่ไม่ไม่เนี่ยมันก็ยังมีขอบมีเขตอยู่ตรง ที่กำหนด
Nếu mà giới hạn ở không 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 thì nó vẫn còn có ranh giới giới hạn ở chỗ đó.
ไม่มีขอบเขตไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละลูก
Không có giới hạn theo cách không cả không cả không không ấy con.
มหากรุณามันจะได้ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปตามนั้นเลย
Đại từ bi như thế thì vô tận vô biên theo như thế luôn.
นั่นแหละไม่ก็คือไม่มีขอบเขตไป
Như thế.
เลย
Không nghĩa là không có giới hạn ngay luôn.
Limitless. Go on without limit.
พอมัวแต่แค่นี้แค่ นั้นอยู่นั่นแหละ
Nó vẫn còn mải mê giới hạn này, giới
มันได้
Start
hạn nọ,
with this that
น่ารำคาญตัวเอง
để tự phiền toái bản thân,
คับแคบสิ
when you are mind annoying,
hại hẹp.
มันก็สร้างกองขัง
Nó cũng giống như là tạo ra cái
narrow,
จิตวิญญาณอยู่นะแค่นี้
chuồng
แค่นั้นอะไร
giam giữ tâm thức linh hồn.
สร้างกองขังอยู่เหรอ
Vẫn còn giới hạn cái gì thì vẫn còn tạo ra cái chuồng à?
you are enclosing your awareness. You know
ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตไม่ก็คือ ไม่มีขอบเขตนั่น
Không cho cách không có giới hạn, không cho cách không có giới hạn ấy.
แหละ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
จะได้ ตรัสรู้ถึงการตรัสรู้ช่วย พร้อมกันเรียก
Như thế thì giác ngộ và chạm tới thì giác ngộ giúp.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันจบช่วยพร้อมกันเป็นยังไง
Giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời là như thế nào?
นี่แหละจบช่วยพร้อมกัน
Kết thúc giúp đồng thời.
All together at once.
อย่างนี้มันจะล้างหมดทั้งส่วนตัว ส่วนรวมล้างไปด้วยกันหมด
Như thế này nó sẽ rửa hết cả phần riêng cả phần chung rửa hết.
เรื่องส่วนตัวส่วนรวม
Personal and public.
มัวแต่ส่วนตัวมัวแต่ ส่วนรวมอยู่
Vẫn còn mải mê phần riêng phần chung
ของตกสารละ วนอยู่นี่แหละ
thì cứ hỗn loạn như thế.
ทั้งส่วนตัวส่วนรวมน่ะ
Cả phần riêng cả phần chung,
ไหม้ มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน เลยทั้งส่วนตัวส่วน
không cả không cả không không cùng nhau luôn, cả phần riêng lẫn phần chung.
รวม มันจะ ได้ดับล้างกันไป
Như thế thì dập tắt vừa đi.
That it is all together at once.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย กันน่ะทั้งส่วนรวมส่วน
Không cả không cả không không cùng nhau,
ตัวส่วนตัวส่วนรวม
cả phần riêng lẫn phần chung.
Simultaneously.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป แบบนี้
Giác ngộ giúp đồng thời luôn,
จบช่วยพร้อมกันไป แบบนี้เลย
kết thúc giúp đồng thời luôn.
All together at once.
เสร็จมัวแต่ไปเลือกไม่เลือกไม่ ไหม้
Chứ không phải là cứ mải mê chọn không, chọn không, không.
ไหม้มัน ทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้พร้อมมันไปแหละทั้ง ส่วนตัวส่วน
Không cả không cả không không, đồng thời cùng riêng chung.
รวม ไม่ใช่มัวแต่ไปเลือกไหม้ เลือกไม่ไหม้อะไร
Chứ không phải đi mải mê chọn không, chọn không không.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ ทั้งส่วนตัวส่วน
Không cả không cả không không đi cùng nhau, đồng thời cùng cả riêng chung.
รวม จบช่วยพร้อมกันไปเรื่อยๆตรัสรู้ช่วย
Kết thúc giúp đồng thời liên tục, kết thúc giúp đồng thời liên tục.
พร้อมกัน ไปเรื่อยๆ จบช่วย พร้อมกันไปเรื่อยๆลูก
Kết thúc giúp đồng thời liên tục con.
ทั้งส่วนตัวส่วนรวมอย่าให้ มัน เหลือ
Cả phần riêng cả phần chung đừng để dư sót.
มันเหลือมันก็เป็นภาระหมดทั้งส่วนตัว ส่วนรวม
Dư sót thì thành gánh nặng hết cả phần riêng lẫn phần chung.
จบ ช่วยมันให้หมดทั้งส่วนตัวส่วน รวม
Kết thúc giúp nhau hết cả phần riêng lẫn phần chung.
เวลาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยก็พร้อมกัน ไป
Khi mà không cả không cả không không, đồng thời cùng cả phần riêng lẫn chung,
ทั้ง ส่วนตัวส่วนรวม พร้อมกันไปเลย นอกในก็พร้อมกันไป
đồng thời cùng nhau.
อนุภาพในการจบช่วยมันจะได้ สมุดเขตมาก
Anupap của sự kết thúc giúp như thế nó càng nhiều thêm.
ขึ้นเด็ดขาดมาก ขึ้น
Will be more active, will be more powerful.